ต่อมาเรามาดูข้อ 5 กันนะครับ ข้อ 5 นี้นะ โจทย์ยาวเลยเห็นโจทย์ก็ตกใจละ <coughs> มีกอไก่มีขอไข่นะครับทำทีละข้อนะขอปิดขอไข่ไว้ก่อนนะครับขอไข่มันจะยากยาวเยอะปล่อยไว้ กอไก่เขาบอกว่างี้ครับ ถ้าข้อมูลชุดหนึ่งมีส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์20สัมประสิทธิ์ของส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์2/3สรุปว่า50%อยู่ระหว่าง10กับ50อันนี้ลองแยกแยะความหมายข้อมูลออกไหม อย่างแรกคือ ข้อมูลชุดหนึ่งส่วนเบี่ยงเบนอะไรพวกนี้เขาถามถึง50%เนี่ยไอ้เจ้า150 50%เนี่ยมันคือจำนวนข้อมูลถูกไหมมันคือปริมาณของข้อมูล ส่วน10กับ50เนี่ยมันคือค่าของข้อมูลพูดง่ายๆเหมือนกับ50%ก็คือจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบส่วน10กับ50คือคะแนนสอบ นะครับ ตอนนี้มันมีความหมายยังไง ก็ เริ่มต้นคือส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับน้องๆจำสูตรส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ได้ไหม อันนี้กอไก่นะ ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์มันก็คือ Q3 ลบ Q1 ส่วน2จำได้ไหมอันนี้คือ QD โจทย์บอกว่าเท่ากับ20ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นครูจะได้ว่า Q3 ลบ Q1 เท่ากับ40โอเคนะฮะเก็บเอาไว้เป็นสมการที่1ได้แล้ว นะฮะ ต่อมาโจทย์บอกอีกว่าสัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์จำได้ไหมสูตรคืออะไร สัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์มันคือ Q3 ลบ Q1 ส่วนด้วย Q3 บวก Q1 นะฮะโจทย์บอกว่าเท่ากับเศษ2ส่วน3เขียนว่าจากนะฮะเท่ากับเศษ2ส่วน3เราก็เอาเจ้าเนี่ยเป็น40เนี่ยใส่ลงไปมันก็คือ40หารด้วย Q3 บวก Q1 เท่ากับเศษ2ส่วน3เห็นไหม โอเคนะ กลับเศษส่วนซะเลยสองข้าง Q3 บวก Q1 นะครับส่วน40ก็เลยเท่ากับ3ส่วน2ก็ย้าย40ไปคูณข้างนี้ ตัดเลขเลยครับ ตัดเลขเลย40คูณ3ได้120นะครับหาร2ก็ได้60นี่ ต้องการอันนี้ฮะ ตอนนี้เราได้สมการ1กับ2ถูกไหมฮะ ได้สมการ1กับ2เห็นไหม มีลบบวก q1 กับลบ q1 เราแก้สมการกันครับก็คือเอาสมการ1บวกสมการ2น้องจะได้ว่า 2q3 เท่ากับ 100 ฉะนั้น Q3 ก็จะเท่ากับ 50 ถูกไหมฮะ นี่ พอ Q3 เท่ากับ 50 น้องก็เอา Q3 ไปแทนตรงเนี้ย เห็นไหมง่ายๆเลยย้ายไปลบ Q1 ก็เลยมีค่าเท่าไหร่ครับ 10 โอเคนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ Q1 เป็น 10 Q3 เป็น 50 โอเคนะ เรื่อยๆตอนนี้มาดูครับถ้าสมมุติว่านี่คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด นะฮะตรงกลางก็คือ Q2 ถูกไหมทางซ้ายก็คือ Q1 ตัวนี้ก็คือ Q3 จำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับถ้าเราแบ่งด้วยควอไทล์นะฮะควอไทล์มันจะกั้นข้อมูลเป็นช่องละ 25% ถูกไหม เพราะว่าควอไทล์แบ่งข้อมูลเป็น 4 ส่วนนะครับในขณะที่ข้อมูล Q1 เรามีค่าเท่ากับ 10 นะฮะ Q3 เรามีค่าเท่ากับ 50อ๋อ แสดงว่าจำนวนข้อมูลนะครับจาก 10 ไปถึง 50 เนี่ยเห็นไหม มันก็คือ 50% เห็นไหมครับ หรือพูดง่ายๆว่าร้อยละ 50 ฉะนั้นสิ่งที่กอไก่บอกไว้ว่า ร้อยละ 50 ของข้อมูลทั้งหมดอยู่ระหว่าง 10 ถึง 50 ถูกแล้วเห็นไหมเขาบอกร้อยละ 50 อยู่ระหว่าง 10 ถึง 50 กอไก่ก็เลยเป็นข้อที่ถูกต้อง นะครับ ได้ 1 อันแล้ว เห็นนะ ไม่ยากเนาะทำไปเรื่อยๆแต่ต้องจำสูตรได้นะครับสูตรนี้ก็คือส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับควอไทล์ก็คือ QD นะเท่ากับ Q3 ลบ Q1 ส่วน 2 อีกสูตรหนึ่งตรงนี้ก็คือสัมประสิทธิ์ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะครับมันคือ Q3 ลบ Q1 หารด้วย Q3 บวก Q1 นะอันนี้สูตรน้องๆต้องจำได้ก่อน นะครับ จำไม่ได้เปิดกลับไปดูตรงที่ครูสรุปเนื้อหาไว้ให้ ทำกันแล้วดีใจแทบตายเพิ่งจะกอไก่ ผ่านไปแล้ว ความง่ายผ่านไปแล้วครับ <laughs> สำหรับข้อนี้ ต่อไปไปดูข้อขอไข่ นะฮะ ข้อขอไข่นี่โอ้โห ต้องตั้งสติดีๆเลย ดูโจทย์นะครับอ่านโจทย์ก็เหนื่อยแล้วขอไข่นะเขาบอกว่า ในการสอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับของนักเรียนห้องหนึ่งมีนักเรียนชาย 20 คน นักเรียนหญิง 40 คน นะครับ นักเรียนชายได้คะแนนสอบคนละ 32 น้องๆสังเกตครับ คนละแปลว่าอะไรฮะ คนละ 32 แปลว่าคะแนนสอบต้องเท่ากันทุกคนใช่ไหม ต่อมา นักเรียนหญิงมีค่าเฉลี่ยเลขคณิต 20 ความแปรปรวน 90 เนี่ยของนักเรียนหญิงนะ รู้ได้ไงว่าของนักเรียนหญิง เพราะต่อมาเขาพูดถึงความแปรปรวนรวมว่าเป็น 36 ถามว่าถูกไหม ประเด็นของเราคือต้องหาความแปรปรวนรวมของทั้งห้องนั่นเอง ทันไหมครับ โอเคนะ ก่อนอื่นเมื่อเจอข้อมูลแบบนี้เป็นข้อมูล2ชุดครูก็จะแบ่งเป็นข้อมูลชาย ข้อมูลหญิง ข้อมูลรวมโอเคไหมฮะ ข้อมูลชายเริ่มต้นที่อะไรครับ มีนักเรียนชาย 20 คน นี่คือจำนวนนักเรียนชายปั๊บครูก็ใส่ไปก่อนเลย 20 นักเรียนหญิง 40 คน แสดงว่ารวมคือ 60 บวกถูกเนาะ ต่อมานักเรียนชายได้คนละ 32 นี่ ครูบอกเลยว่า x bar ต้องเป็น 32 แน่ๆ ก็เท่ากันทุกคนนะครับ แต่นักเรียนหญิงนั้นคะแนนเฉลี่ยคือ 20 ตัวรวมเนี่ยไม่ใช่เอามาบวกกันนะ เว้นไว้ครับ เดี๋ยวต้องคำนวณฮะ ตัวรวมยังไม่รู้ ต่อมาเขาพูดถึงความแปรปรวน เว้นบรรทัด1บรรทัดครับ ลงมาเขียนความแปรปรวน ความแปรปรวนของนักเรียนหญิงคือ 90 ความแปรปรวนรวมเท่าไหร่ไม่รู้นี่แหละครับ ตัวที่เราต้องหา2ตัวนี้ เห็นไหม อ่ะถามเลยความแปรปรวนนักเรียนชายเท่าไหร่ นักเรียนชายมีข้อมูลเท่ากันทุกคนเลย เมื่อข้อมูลเท่ากันทุกคน ความแปรปรวนเป็น0จำได้ไหม ถ้า xi เท่ากันทุกตัว ความแปรปรวนเป็น0ต่อมาครับ ถามเว้นไว้ทำไม เว้นไว้หาซิกมา x นะครับ น้องๆหาซิกมา x เดี๋ยวได้ใช้ครับซิกมา x คือ nx bar ถูกไหม n คูณ x bar อ่ะคูณ32คูณ2ได้64เติม0ครับ40คูณ20เป็น800นะฮะ เพราะฉะนั้นซิกมา x รวมอ่ะ800บวก600 1,400 1,440หาไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อได้ใช้นะครับ ปัญหาตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว สิ่งที่เราต้องการก็คือความแปรปรวนรวมนะครับ ความแปรปรวนรวมมีค่าเท่าไหร่ตรงนี้ ก่อนอื่นน้องๆต้องไปหา x bar รวมก่อนนะครับ หา x bar รวม x bar รวมเป็นยังไงอ่ะนะครับครูหานะ หา x bar รวม สูตรก็คือ x bar รวมจะเท่ากับ n 1 x bar ชุดที่1บวก n 2 x bar ชุดที่2หารด้วย n 1บวก n 2ทันไหม คำนวณนะ n 1คูณ x bar 1ก็นี่ไงซิกมา x เนี่ยแหละหาไว้แล้วนะครับก็คือ640 n 2คูณ x bar 2ก็นี่ไงหาไว้แล้ว800 n 1บวก n 2ก็60โอเค นะครับก็บวกเลขกันไว้ได้เท่าไหร่นะ 1,440 นะครับ 1,440 ครับน้องๆเอามาหาร60ได้เท่าไหร่ครับ อ่ะคิดเลขเร็ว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  1,440 หารด้วย60ครับ ออกมาได้24ถูกไหม ลองคิดเลขดูด้วยนะ อย่าเออออย่างเดียวนะครับอย่าขี้เกียจนะ คิดตามจริงๆนะฮะแล้วน้องจะได้ความรู้เยอะขึ้นมีทักษะเยอะขึ้นนะครับตอนนี้เราได้แล้ว x bar รวมนะครับเป็น24ครูก็มาเติมช่องนี้ก่อนนะเขียนไว้นี่คือ สีชมพูนี่คือเราคำนวณมาได้เอง นะครับ24จริงๆต้องบอกเลยว่าตัวนี้คือ0ใช่ไหม อันนี้เรารู้ขึ้นมาเอง อ่ะต่อมาครับพอเราได้ x bar รวมครับน้องๆครับเราต้องการจะหาความแปรปรวนรวม มา หาความแปรปรวนนะครับสูตรของความแปรปรวนคืออะไรครับ s กำลัง2ใช่ไหม รวมนะ มันจะต้องเท่ากับซิกมาของ xi แต่ละตัวลบ x bar รวม นะครับหารด้วย n รวม โอเคไหมฮะ ทีนี้ x bar รวมของเราคือ24ถูกไหม แต่ว่า x bar ของแต่ละชุดมันคือ20กับ32ฉะนั้นถ้าเราจะหาความแปรปรวนรวมเราต้องใช้ x bar รวมก็คือ24ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับน้องๆครับ xi ของผู้ชายกับ xi ของผู้หญิงไม่เหมือนกัน นะฮะเพราะฉะนั้น เราต้องแยกนะครับ ไอ้เจ้าเนี่ยมันก็จะแตกซิกมาออกมาเป็น2ตอน นั่นก็คือครูเขียนข้างในก่อน น้องๆจะต้องหาว่า xi ลบ x bar รวมนะครับ x bar รวมคือเท่าไหร่นะ24ถูกไหมฮะ ของนักเรียนชาย นะครับบวกกับ xi ลบ x bar รวม ของนักเรียนหญิง นะครับ หารด้วย n รวม ทันไหม ซิกมาหมายถึงผลรวมใช่ไหมผลรวมข้างในประกอบด้วยข้อมูลของนักเรียนชายนักเรียนหญิงซึ่ง xi แตกต่างกันเราลองแยกออกมาพิจารณาเป็น2ชุดนะครับ โดยถ้าเราเอาซิกมาเข้าไปเราก็จะได้ข้อมูลชุดที่1ติดไว้ในรูปของ xi ลบ24กำลัง2ของนักเรียนชาย บวกกับข้อมูลนักเรียนหญิงก็ซิกมาของ xi ลบ24กำลังสองของนักเรียนหญิง ทั้งหมดนี้หารด้วย n รวมของชายและหญิง ก็จะเป็นความแปรปรวนรวม นะครับ ติดเอาไว้เลยตอนนี้ครูให้เป็นสมการดอกจันเลย นะฮะ น้องไปหามาทีละตัว หากลุ่มนักเรียนชาย หากลุ่มนักเรียนหญิง และเอามาแทนในนี้ นี่กลุ่มนักเรียนชายไปหามา นี่กลุ่มนักเรียนหญิงไปหามา แสดงว่าเรื่องมันเพิ่งจะเริ่มครับ เห็นไหมฮะ เข้าใจไหมว่าต้องทำอะไร ยังไม่เสร็จนะ อีกยาวเลย มา เริ่มจากกลุ่มนักเรียนชายก่อน เห็นไหมฮะ เกี่ยวกับกลุ่มนักเรียนชาย เราจะหายังไง เราต้องการหา สิ่งที่ต้องการหานะซิกมาของ xi ลบ24 ทั้งหมดกำลังสองของนักเรียนชาย ครูบอกว่านักเรียนชายนั้นมีข้อมูลเท่ากันทุกคน โจทย์บอกไม่ใช่ครูบอกหรอก คนละ 32 ถูกไหม เพราะฉะนั้นซิกมาเนี่ยเราสามารถแทน x ทุกตัวเป็น 32 ได้ทันทีเลยครับ แล้วลบ 24 อันนี้คือของกลุ่มนักเรียนชาย ทันไหมครับ ง่ายๆเลยคือ ทุกตัวเป็น 32 32 ลบ 24 มันได้เท่าไหร่ครับ มันได้ 8 8 ยกกำลังสองเป็น 64 แต่อย่าลืมว่า ซิกมาครับนะฮะซิกมาตรงนี้ของนักเรียนชาย นักเรียนชายมีกี่คน นักเรียนชายอ่ะไม่เห็น นักเรียนชายมีกี่คน มี 20 คนนะครับ แสดงว่าจะเกิดซิกมาเหล่านี้บวกซ้ำๆกัน 20 ตัวทันไหมมี 20 อยู่ข้างบนน่ะ i เท่ากับ1ถึง20 มันก็คือเอา 20 ลงมาคูณกับ 64 ทันไหมครับ 64 คูณ 2 ก็ได้ 128 เติม 0 ลงไป ฉะนั้นตรงนี้คือซิกมาของ xi ลบ 24 กำลังสองของนักเรียนชาย น้องๆเคลียร์ไป 1 ครับ ทันนะ อันนี้เป็นตัวที่ 1 เก็บไว้เลยนะฮะ อย่าให้หายเลย โอเคไหม เนี่ยฮะโทษนะครับ ตอนนี้เราได้อันนี้แล้ว เห็นไหม 1,280 ไปหาอันนี้มาอีกตัวหนึ่งครับ ของนักเรียนหญิง เห็นไหมฮะ อ่ะ มาดูวิธีการหานะ สำหรับนักเรียนหญิงนั้น นะฮะเราต้องการหา ซิกมา นะฮะ xi ลบ24ยกกำลังสอง ใช่ไหมฮะของนักเรียนหญิงแต่เราไม่รู้ว่า xi มีค่าเท่าไหร่โจทย์ไม่ได้บอกว่ามันเท่ากันแบบนี้มันจะได้ง่ายๆไม่รู้ก็เลยต้องจัดรูปนะครับอ่ะก่อนอื่น เรามา ดูก่อนนะฮะ โจทย์เขาตั้งสมการความแปรปรวน ของนักเรียนหญิงมาให้แหละนะครับความแปรปรวนของนักเรียนหญิงมันก็คือ ซิกมา xi ลบ x bar หญิงกำลังสอง ส่วนจำนวนนักเรียนหญิง อันนี้เฉพาะกลุ่มผู้หญิงอย่างเดียวโจทย์ตั้งมาว่าความแปรปรวนเป็น90เห็นไหม ครูก็แทนค่านะ อันนั้นความแปรปรวนตรงนี้แทนด้วย90ครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเฉพาะนักเรียนหญิง นักเรียนหญิงมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนักเรียนหญิงคือ20เห็นไหมฮะ นักเรียนหญิงใส่นะ20กำลังสองส่วนด้วยจำนวนนักเรียนหญิง จำนวนนักเรียนหญิงคือ40นะครับใส่ไปเลยนะ เอาละครับเราก็ย้ายข้างนะครับย้ายข้างเอา40ไปคูณกับ90ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 3,600 เท่ากับซิกมา xi ลบ20กำลังสองนะครับเกือบได้เนี่ย น้องๆครับสังเกตตัวนี้ครับตอนแรกเราตั้งใจจะหาซิกมา xi ลบ24เห็นไหม แต่โจทย์ให้มาเป็น xi ลบ20น้องๆต้องปรับ20เป็น24ปรับอย่างระมัดระวังนะครับอ่ะดูวิธีการปรับของครูนะครับตั้งแต่จุดนี้ไปให้น้องๆตั้งใจมากกว่าเดิมครับ ครูจะจัดรูปภายในวงเล็บโดยไม่ยุ่งกับซิกมานั่นคือครูจะให้เป็น xi ลบ24แล้วบวก20บวกไม่ใช่บวก20ดิบวก4เพื่อให้ได้20เท่าเดิม จัดในวงเล็บให้เป็นตัวนี้ก่อน ส่วนอันนี้ทิ้งไว้ครับ 3,600 ตรงนี้ทันไหม เขียนให้เป็น24เหมือนกับสิ่งที่ต้องการ นี่นะฮะแต่อย่าให้มูลค่าเปลี่ยนแปลงนะ ลบ24บวก4ก็ยังเป็นลบ20เห็นไหมมูลค่าอย่าเปลี่ยนนะครับทันนะฮะ จากนั้นครูจะให้เรามองอย่างนี้ครับ มองว่าข้างในวงเล็บนี้เป็นกำลังสองสมบูรณ์โดยมีก้อนนี้เป็นหน้าก้อนนี้เป็นหลัง ทันไหมหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองน้องๆกระจายยังไม่ยุ่งกับซิกมาครับ กระจายข้างในมันจะเป็นหน้า ทั้งก้อนนะกำลังสองบวก2คูณหน้าคูณหลัง นะฮะ บวกหลังกำลังสองถูกไหมหลังกำลังสองก็คือ4กำลังสอง ได้16ทันไหมครับ จากนั้นน้องๆเอาซิกมาเข้ามาข้างในอย่างระมัดระวัง ซิกมาเข้ามาเกาะชุดที่1ตอนนี้มันจะมี3พจน์นี่คือหน้ากำลังสองนี่คือ2หน้าหลังนี่คือหลังกำลังสอง เอาซิกมามาเกาะตัวแรก นะครับได้อันนี้นะ เอาซิกมามาเกาะกรุ๊ปที่2เนี่ย4คูณ2ได้8เนี่ยมันเป็นค่าคงที่ดึงมาวางไว้หน้าซิกมาได้ ทันไหม และซิกมาเข้าไปในวงเล็บย่อยเป็นซิกมา xi ลบซิกมา24เอาซิกมามาเกาะที่เลข16ครับก็เป็นซิกมาของเลข16ทันนะครับ ได้ไหม เอาซิกมาเข้ามาเกาะทีละกลุ่มใจเย็นๆค่อยๆทำ จัดรูปอยู่นะ ต่อเลยนะครับ พอเราเอาซิกมาเข้ามาเกาะแล้วนะครับตรงนี้ยังคงเป็น 3,600 อยู่เหมือนเดิม นะครับเท่ากับก้อนนี้ก็ลอกลงมาจริงๆแล้วก้อนนี้คือก้อนที่เราต้องการเห็นไหม ทุกอย่างเราต้องแปลงเป็นเลขให้หมด ซิกมา x ของนักเรียนหญิง ซิกมา x ของนักเรียนหญิงเป็นเท่าไหร่จำได้ไหม เมื่อตะกี้เราคำนวณไว้อะ ก็คือให้ดูนิดนึงนะครับซิกมา x ของนักเรียนหญิงคือ800เห็นไหม800นะ คิดต่อครับ ค่อยๆแทนค่านะครับ บวก8ใช่ไหม ในวงเล็บ ซิกมา x ของนักเรียนหญิงแบบคูณเสร็จสรรพแล้วได้800นะฮะซิกมาของ24เนื่องจากนักเรียนหญิงมีกี่คนนักเรียนหญิงมี40คน ใช่ไหมครับมี40คนน้องก็เอา40เนี่ยลงมาคูณกับ24ถูกไหมฮะก็คือลบด้วย40คูณ24ในวงเล็บนี้มี8คูณอยู่นะครับ เหมือนกันซิกมานี้มี40คนน้องก็เอา40ลงมาคูณกับ16เห็นไหม จากนั้นก็เริ่มคิดเลขเห็นไหมเราจะเหลือแต่ตัวที่ต้องการที่เหลือเป็นตัวเลขหมดเลย ทันไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็คำนวณนะฮะติดอันนี้ไว้นะ ซิกมา xi ลบ24ทั้งหมดกำลังสองเป็นสิ่งที่เราต้องการนะครับในวงเล็บนี้นะครับ800ลบกับเท่าไหร่เนี่ย 800 ลบกับ 0 4 4 16 ทด 1 4 2 8 เป็น 9 นะครับ บวกกับ 16 คูณ 4 ได้ 64 นะฮะ ฝั่งนี้คือ 3,600 อ่ะ ก็ลบเลขกันลงมานะครับ ตัวนี้ก็ติดลบนะฮะ ติดลบเท่าไหร่ 160 แล้วก็บวกกับ 640 เห็นไหมครับ ครูก็เขียนตัวเลขลงมาให้ดูมาเรื่อยๆ น้องๆก็คิดเลขเรื่อยๆนะครับ ให้ถูกนะ 160 นะครับ เอาไปคูณกับ 8 นะครับ มันก็จะได้ 1,280 ใช่ไหม แล้วก็บวก 640 นะครับ แล้วก็ 3,600 ฉะนั้น ไอ้เจ้าซิกมา xi ลบ 24 กำลัง2เนี่ยนะครับ ย้ายที่เหลือไปฝั่งนู้นให้หมดก็จะเป็น 3,600 นะครับ บวก 1,280 ลบด้วย 640 น้องก็ไปคิดเลขมา ได้เท่าไหร่ครับ เอา 3,600 นะครับ บวกกับ 1,280 แล้วก็ไปหักล้างกับ 640 อ่ะ คิดมา เว้นให้คิดนิดนึง ออกมาก็จะได้เป็นเท่าไหร่ฮะ 4,240 ถูกไหม ได้ตรงกันไหมนะฮะ อันนี้นะ เป็นข้อมูลของนักเรียนหญิง กันไหม เนี่ยเป็นข้อมูลของนักเรียนหญิง ตกลงว่าข้อมูลของนักเรียนหญิงคือ 4,240 ข้อมูลของนักเรียนชายคือ 1,280 โอเคนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็เอากลับไปแทน ในข้อในสิ่งที่เราตั้งไว้ในตอนแรก เพราะฉะนั้นครูเขียนให้ใหม่นะ ก็คือความแปรปรวนรวม อันนี้ข้อขอไข่นะครับ ข้อขอไก่จบไปแล้ว ความแปรปรวนรวมนะครับ มันก็จะเท่ากับอะไรครับ นี่ของนักเรียนชายก็คือ 1,280 นะครับ ของนักเรียนหญิงก็คือ 4,240 หารรวมไปเลยฮะจำนวนนักเรียนรวมก็คือ 60 เอานี้ออกนะครับ 60 อ่ะแล้วน้องก็จับบวกกัน 1,280 กับ 4,240 นะฮะรวมกันก็ได้เท่าไหร่ 5,520 เนาะหารด้วย 60 ก็ตัดทอนตัวเลขออกมา ได้ไหมครับตัด 6 88 6 9 54 เหลือเศษ 1 6 2 12 ออกมาได้ความแปรปรวนรวมเป็น 92 นะครับ ได้ 92 ซึ่ง โจทย์ข้อขอไข่เขาบอกเอาไว้ว่า 36 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะเขาบอกไว้ 36 มันผิด แสดงว่ากอไก่ถูกขอไข่ผิด นะฮะกอถูกแต่ขอผิดช้อยที่ 2 ครับ เป็นไงฮะ ก็บอกแล้วว่าข้อนี้มันยาว ยากเยอะ อึ้งไปเลย นี่ข้อสอบแพท ลองซ้อมทำดูให้เข้าใจแบบเคลียร์ๆได้ไหม ยากตรงไหน ยากตรงจัดกำลังสองสมบูรณ์นะครับของนักเรียนหญิง นะฮะ อ่ะให้ดูตรงที่จัดกำลังสองสมบูรณ์อีกทีหนึ่งนะ นี่คือตอนที่เราจัดให้นักเรียนหญิงนะครับเริ่มต้นจากสิ่งที่เราต้องการหาคืออันนี้ถูกไหม นี่คือที่เราต้องการหา เสร็จแล้วก็ แทนค่าลงไปของเดิมก่อนมันจะติดไอตัวซิกมาก้อนนี้นะครับทำให้เป็น ตัวที่เราต้องการแล้วมองให้เป็นหน้ากับหลัง หน้าหลัง ก็เป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแตกซิกมาเข้าไปนะครับคิดเลขก็จะได้สิ่งที่ต้องการอย่างเงี้ยตรงเนี้ย เรียกว่าเป็นข้อสอบยากเลยทีเดียวนะครับ มีอยู่จุดหนึ่งที่ จะเตือนนะฮะเตือนน้องๆหลายๆคน เพราะว่าน้องหลายคนเคยเรียนมาว่า มันมีสูตร S รวม ความแปรปรวนรวมเท่ากับ n1 s1 กำลัง2บวก n2 s2 กำลัง2หารด้วย n1 บวก n2 นะครับน้องๆหลายคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไม ครูรู้สูตรตรงนี้ครูรู้ s ทั้ง2ตัว ครูรู้ n ทั้ง2ตัวทำไมไม่ n1 s1 n2 s2 ใส่ลงไปเลย ถ้าครูแทนนะฮะ s2 s1 มันเป็น0นะผู้ชายนะ ฮะ ส่วนผู้หญิงเนี่ย n1 คือ40นะครับแล้วก็ s ก็คือ90ความแปรปรวนรวมนะฮะ เสร็จแล้วหารด้วยจำนวนรวมก็คือ60 น้องดูนะ ถ้าคิดเลขออกมามันจะได้เท่าไหร่ 9 4 36 3,600 หารด้วย 60 ก็จะได้ 60 เห็นไหมฮะ พอคิดออกมามันไม่ได้เท่ากับสิ่งที่เราคำนวณไว้เห็นไหม สูตรนี้ทำไมถึงไม่ตรงกับที่เราคำนวณนะครับครูตั้งใจจะบอกว่าข้อนี้ใช้สูตรนี้ไม่ได้ ข้อนี้ใช้สูตรนี้ไม่ได้ นะฮะผิดนะฮะ ตรงนี้ใช้สูตรนี้ไม่ได้ถ้าน้องใช้สูตรนี้น้องๆจะผิดทันทีเพราะ สูตรนี้ใช้ได้เมื่ออะไรครับ ใช้ได้เมื่อ x bar มันต้องเท่ากันทั้ง2ชุดนี่ไงก็ควรระวัง x bar ต้องเท่ากันทั้ง2ชุดแต่จากสิ่งที่โจทย์ให้มานะครับโจทย์ให้ x bar มาไม่เท่ากัน เข้าใจไหม นะครับแต่ถึงแม้น้องๆจะคำนวณอันนี้ได้เป็น60แล้วมันผิด <laughs> แล้วเราบอกว่าข้อขอไข่มันผิดน้องก็ยังถูกอยู่ดีนะโอเคไหม รอดตัวไปเนอะถ้าเขาเขียนตรงนี้60น้องซวยเลยนะ โอเคนะครับแต่อันนี้ทำให้ดูน้องไม่ซวยแล้วโชคดีแล้วนะครับรู้วิธีที่ถูกแล้วนะครับน้องๆก็ซ้อมทำข้อนี้ใช้เวลาไปเยอะมากนะครับตั้งใจอธิบายให้ละเอียดโอเคนะครับลองซ้อมทำให้เข้าใจ แล้วเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกันนะครับข้อ5ก็จบเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปดูข้อ6ครับ